ไม้พะยูงทำไมถึงแพง ไม้พะยูงนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นไม้ที่ปลูกง่ายแต่ตัดยาก เพราะจัดเป็นไม้หวงห้ามประเภทก หรือไม้หวงห้ามธรรมดาตามพระราชบัญญัติป่าไม้ โดยไม้เหล่านี้เป็นพันธุ์ไม้ที่ให้เนื้อไม้คุณภาพดีใช้ก่อสร้างอาคารบ้านเรือนได้ แต่ทางการจะยอมให้ตัดและชักรากออกมาทำสินค้าได้ ต้องได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ก่อนและไม่อนุญาตให้ส่งออก แต่ล่าสุดได้มีการปรับแก้พรบป่าไม้ เป็นการลดขั้นตอนการอนุญาตให้ผู้ประกอบการและประชาชนที่มีไม้ในบัญชีหวงห้าม เช่นพะยูง สักที่ขึ้นอยู่ในที่ดินเอกสารสิทธิของตัวเองสามารถปลูกหรือตัดต้นไม้หวงห้ามบนที่ดินกรรมสิทธิ์ได้ และหากผู้ใดประสงค์จะขอหนังสือรับรองไม้ผลิตภัณฑ์ไม้และถ่านไม้เพื่อการค้าหรือการส่งออกไปนอกราชอาณาจักรให้ยื่นคำขอต่อพนักงานเจ้าหน้าที่และเสียค่าใช้จ่ายในการออกหนังสือรับรองตามที่กรมป่าไม้กำหนด พะยูงเป็นหนึ่งในเก้าของไม้มงคลที่ใช้ในพิธีวางศิลาฤกษ์เชื่อว่าเป็นไม้มงคล คือพยุงฐานะให้ดีขึ้น ความสวยงามของเนื้อไม้ตามธรรมชาตินั้นอยู่ที่ลวดลาย วงปีที่ถี่ยิบ เนื่องจากการเติบโตปีละนิด ลำต้นส่วนใหญ่คดงอ ก็ยิ่งทำให้เกิดลวดลาย สีเนื้อไม้แดงเข้มอมม่วง กระพี้สีขาวเรียกว่าเนื้อไม้พะยูง สวยยิ่งกว่าไม้ใดๆ คุณสมบัติเด่นของไม้พะยูงอยู่ตรงที่เป็นไม้ที่มีเนื้อละเอียดเหนียว แข็ง ทนทาน และชักเงาได้ดี มีน้ำมันในตัวจึงทำให้คนไทยนิยมนำไปใช้ทำเครื่องเรือนเครื่องใช้ในการแกะสลักและทำด้ามเครื่องมือต่างๆ ไม้พะยูงจัดเป็นไม้ที่ราคาแพงชนิดหนึ่งในตลาดโลก นับวันการลักลอบตัดไม้พะยูงจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งการตัดในป่าธรรมชาติไปถึงบนพื้นที่ป่าสาธารณะ ส่วนใหญ่ส่งไปประเทศจีนซึ่งมีความต้องการอย่างมากเพราะมีความเชื่อในเรื่องของการเป็นไม้มงคล เช่นเดียวกับไทย เริ่มจากการที่ทางการจีนได้บูรณะซ่อมแซมพระราชวังของจักรพรรดิ เมื่อช่างฝีมือดีได้รื้อแล้วซ่อมงานไม้ต่างๆ พบว่าส่วนที่สำคัญที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดกับฮ่องเต้ เช่นเก้าอี้ โต๊ะต่างๆ ล้วนทำจากไม้พะยูงและยังมีสภาพดีอยู่มาก ทั้งๆที่ผ่านมาแล้วหลายร้อยปี ทำให้เกิดกระแสต้องการไม้พะยูงมาทำเฟอร์นิเจอร์ปริมาณมากมายมหาศาลสำหรับไม้ท่อนใหญ่ๆต้นสวยๆ ราคาในประเทศไทยขายกันลูกบาศก์เมตรละ สามแสน ถึง ห้าแสน วิธีการปลูกและการดูแลรักษานั้นเริ่มจากการไถเตรียมดิน จากนั้นเกลี่ยหน้าดินให้เรียบแล้วปลูกเหมือนกับปลูกป่าทั่วไป ขุดหลุมเท่าขนาดถุงกล้าไม้ ไม่ได้ขุดหลุมใหญ่เหมือนกับการปลูกไม้ผลแต่อย่างใด โดยใช้ระยะปลูก สองคูณสอง เมตร ปลูกฤดูฝน ถ้าฝนตกก็ไม่ต้องให้น้ำ หลังปลูกหนึ่งเดือนให้ใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า อัตราต้นละหนึ่งช้อนแกง และใส่อีกครั้งปลายฤดูฝนในช่วงสิงหาคมถึงกันยายน เมื่อเข้าสู่ฤดูแล้ง หากมีการปลูกพืชแซมในช่องว่างระหว่างแถวจะทำให้มีรายได้เพิ่ม เป็นการให้น้ำแก่ไม้พยุงไปในตัวด้วย จากการสังเกตพบว่าหากไม้พยุงได้รับน้ำในช่วงฤดูแล้งภายใน สองถึงสาม ปี จะมีการเจริญเติบโตดีมาก แต่ก็ทำได้เพียงไม่กี่ไร่ และจากการสังเกตหากให้น้ำฤดูแล้งด้วยสัก สองถึงสาม ปีแรกเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี จะได้ขนาดโตพอๆกับปลูกแบบอาศัยน้ำฝนอย่างเดียว ยี่สิบห้า ปี องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ได้ส่งเสริมให้ชาวเกษตรกรไทยมีการปลูกไม้เศรษฐกิจในที่ดินกรรมสิทธิ์ของตัวเอง หรือที่ดินที่มีสิทธิ์ในการครอบครองโดยใช้ประโยชน์ทางด้านกฎหมาย โดยไม้ที่ปลูกนั้นก็จะเป็นประเภทไม้โตเร็วและไม้โตช้า สำหรับไม้โตช้า หมายถึงไม้ที่มีอายุรอบตัดฟันมากกว่าสิบปี เช่น สักประดู่ป่า ยางนา ตะเคียน เป็นต้น ทั้งนี้ในการปลูกซึ่งเกษตรกรสามารถปลูกเป็นแปลง ปลูกบนคันนาขอบแปลง ปลูกแทรก หรือปลูกเสริมในพื้นที่ทำการเกษตรในรูปแบบต่างๆได้ จำนวน หนึ่งร้อย ต้นต่อไร่ โดยสนับสนุนค่าใช้จ่ายเงินลงทุนในการปลูกและบำรุงรักษาไม้โตช้าในอัตรา ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ